ต้องหน้านางฟ้าไหมถึงจะรอด ทรงผมใหม่พี่จีซูบนปกนิตยสารดัง พูดเลยนะคะว่า สวยทุกองศาแบบนี้ก็เลยกลายเป็นทรงผมยอดฮิตประจำปี 2021 ไปแล้วจ้ะไหนใครทำรอดบ้างนะคะ ทรงนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยภาพทางด้านหน้าตานะคะ ถึงจะไปไหว เพราะเป็นลอนสวยแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นทรงประจำปี 2021 ไปเลยหลังจากที่จีซูนะคะ ขึ้นบนปก W Korea นะคะต้องบอกว่าคนที่ยกตำแหน่งนี้ให้ไม่ใช่ใครค่ะ แต่เป็นชาฮอง สไตลิสต์ชื่อดังเลยนะคะ เขาก็เปิดออกมาว่านี่เป็นการดัดผมลอนพิเศษสุดๆเลยนะคะ ซึ่งก็มาใหม่เอี่ยมเลย เขาเรียกว่าดัดแบบ jelly perm ค่ะ หรือว่าเป็นการดัดที่แบบธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ ก็คือดัดไปยันผมหน้าม้าด้านบนเลย ให้เป็นคลื่นบางๆหลวมๆนะคะ ก็บอกว่าลืมไปเลยนะ ไอ้แบบลอนแน่นนะเป็นสปริงนะคะ เป็นโปเต้แบบนั้นไม่เอา เดี๋ยวนี้เขาคิดแบบลอนหลวมๆแบบนี้ ก็จะแต่งตัวอะไรเนี่ย ก็ดูแบบเป็นลุคที่สบายๆ แต่แบบว่าจัดเต็มมาแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ บอกร้านเลยนะจ๊ะ เจลลี่เพิร์มค่ะ บอกเขาว่าดัดแบบจีซู <laughs> ต้องบินไปทำที่เกาหลีปะคะทุกคนถ้าช่างนะคะกรรไกรทองอย่างชาฮองการันตีว่าดีก็ต้อง confirm ว่าดีละค่ะ เพราะเขาเป็นช่างนะทำผมให้กับดาราดังมากมาย แล้วก็เรียกว่าฝีมือเยี่ยมขนาดประสบความสำเร็จก็ไปเปิดร้านเสริมสวยเยอะแยะเลยนะคะ หลายสาขา คราวนี้ค่ะก็ลองมาดูกันว่าทรงประจำปีนี้ก็มีทรงประมาณนี้ ใครหน้าแบบไหนสไตล์ยังไงเลือกเอาเลย และหนึ่งในนั้นก็คือเจลลี่เพิร์มด้วย เนี่ยอยู่แถวที่2นะคะใครว่าเอาอยู่ก็ลองไปตัดตามโอนนี่จีซูได้เลยรับรองว่าไม่ตกกระแสอย่างแน่นอนนะคะส่วนการถ่ายแบบครั้งนี้นะคะ มีความพิเศษด้วยที่ทางนิตยสารเขาก็สัมภาษณ์เป็นคลิป interview มา ซึ่งก็น่ารักใครเป็นเมนจีซูต้องดูจนจบนะจ๊ะ ซึ่งพี่จีซูบอกว่าการถ่ายแบบครั้งนี้เนี่ยน่ารักมาก เพราะว่าเป็นการถ่ายกับดอกไม้สดนะคะทั้งนั้นเลยแล้วเขาก็เลยมีการถามว่า จีซูชอบดอกอะไรนะคะ เอาไหนบลิงตอบหน่อยเร็ว ติ๊กตอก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 เฉลย ดอกลิลลี่ค่ะ แล้วถามว่าทำไมถึงชอบลิลลี่ น่ารักมากเลยคำตอบก็คือบอกว่า เพราะคุณแม่ชอบ และที่สำคัญนะคะ ที่รู้ว่าคุณแม่ชอบ เพราะว่าคุณพ่อชอบซื้อดอกไม้ให้คุณแม่ค่ะ คราวนี้เขาก็เลยถามกลับว่าถ้า จีซูเนี่ยซื้อดอกไม้ให้คนพิเศษได้จะซื้อให้ใครนะคะ เธอก็บอกว่าซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อของเธอด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเธอบอกว่าคุณพ่อเนี่ยชอบให้ดอกไม้คุณแม่ แต่น่าจะไม่เคยได้รับดอกไม้แน่ๆเลย ลูกสาวคนนี้ก็เลยจะให้แทนนะคะ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะ ลูกสาวกับคุณพ่อแบบนี้นะคะ โอ้โห ซึ่งในคลิปนะคะ นอกจากจะถ่ายแบบสวยมากแล้วนะคะ ก็ยังมีการทำบอลลูนดอกไม้ด้วย ก็มีการทำแล้วก็เขียนถึงบริงนะคะว่าอยากให้อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็รักบิงมากๆ จุ๊บๆอะไรประมาณนี้ คือเธอสวยหวานมาก หลายคนบอกว่า โอ้โห ดูแล้วเป็นเหมือนนางฟ้า นางฟ้าตัวน้อยๆนะคะ ช่วงนี้นะจ๊ะ จะได้เห็นพี่สาวถ่ายแบบรัวๆเลยหวานๆแบบนี้ เพราะว่าล่าสุดไปเป็นมิวส์ให้กับแบรนด์มิชาด้วย ซึ่งความน่าสนใจคือเป็นแบรนด์ของเกาหลีแท้ๆเลยนะคะ เพราะน้องเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น brand ambassador ให้กับแบบ global นะคะ กับแบรนด์ดังระดับโลกมาแล้ว แต่ครั้งนี้ค่ะเป็นแบรนด์ของสัญชาติเกาหลีเองเลยนะคะ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเธอน่ารักนะคะที่สนับสนุนในส่วนของแบรนด์ของประเทศของตัวเองเนี่ยให้โด่งดังไปทั่วโลกด้วย ถ้าน้องมาช่วยดูแลเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ถ่ายแบบให้แบบนี้
ซึ่งแบรนด์นี้เขามีเสื้อผ้าหลายลุคเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแบบเรียบหรูดูคุณหนูแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบชุดสูทเท่ๆเก๋ๆก็มีด้วยนะคะ ราคาก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ไปส่องกันเอาเองละกัน เนี่ยค่ะก็เป็นคอลเลกชันที่โอนิจิซูเขาถ่ายแบบออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เป็นข่าวคราวของพี่สาวคนสวยที่เอามาฝากกัน ฝากคลิกไลค์ Subscribe ด้วยค่ะ
I love you.